แม่งเอ้ยไออัปเดต TABS มึงจะมาอะไรตอนนี้วะตอนที่กูทำเกม TABS ดองเอาไว้เพื่อที่จะพักร้อน มึงเสือกมาอะไรตอนนี้มึงรู้ไหมมันยุ่งและวุ่นวายขนาดไหนแม่งเอ้ย
วันนี้ครับตอนนี้ช่วงนี้เราก็กลับมาดูเกม TABS ในเกมต่อในผมชอบเรียกนะครับในวันนี้เนี่ยโอ้โหเกม TABS ได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอลังการงานสร้างนะครับเพราะว่ามันได้เปลี่ยนรูปแบบเกมใหม่หมดเลยนะครับนะ ซึ่งนี่ก็จะไปเรียกว่า patch 1.00 เลยนะครับก็คือเป็น patch ที่เริ่มด้วยตัว 1 ตัวแรกเพราะว่าแต่ก่อนนี้จะเป็น 0.13 12 14 อย่างนี้นะฮะแต่อันนี้ก็คือ 1.00 เลยก็ครับก็คือมาถึงเลข 1 แล้วนะครับเลข 1 ตัวด้านหน้าเลยนะฮะเนี่ยนะครับแต่ที่จริงก่อนๆมันจะเป็น 0.13 แต่คราวนี้มาเป็นเลข 1.00 แล้วนะฮะก็คือเป็นว่าก็คือมันคล้ายๆเหมือนก้าวข้ามแบบพวกเหมือน 3G ไปทะลุไป 4G แล้ว 4G ทะลุไป 5G อย่างเงี้ยนะครับนะ เอาละซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแทบจะหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็มี multiplayer ด้วยเฮ้ยเอาจริงดินะครับโหนะครับเราเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับสร้างแข่งกับเพื่อน เอาเรื่องว่ะนะครับซึ่งตรงนี้เอาค่อยว่ากันนะครับนะเอาละเราจะไปดูอันดับแรกกันก่อนนะครับนะคือ เห็นบอกว่ามันมี map ใหม่ด้วยนะครับนะก็คือการอัพ patch นี้ก็คือทุกอย่างแทบจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นไงฟึบอุ้ยเฮ้ย pop-up เปลี่ยนไปหมดเลยว่า นะครับดูดีด้านบนนะครับแล้วก็อันนี้แถบตรงนี้ยาวขึ้นนะครับนะเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับไหนลองกดเฮ้ยอะไรสีวะเฮ้ยมีสีด้วย มีสีด้วยนะครับดูดิ ดูดิ นะครับกดแล้วมีสีด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะนะครับนะเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับปั๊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 บ ปั๊บ ปั๊บเฮ้ย นะครับ ตุ้ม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  ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับพวกนี้ เฮ้ย มีอะไรใหม่ไหมเอ้ยอันนี้มันยังไม่อัปเดตเว้ยเฮ้ยมันยังไม่อัปเดตให้ผมท่านผู้ชม อันนี้มันยังไม่อัปเดตให้ผมนะครับ มีตัวละครลับด้วยนะครับตัวหนึ่งสองตัว มีตัวละครลับถึง2ตัวเลยนะครับใน อันนี้ในการอัปเดตใหม่มีตัวละครถึง2ตัวนะครับแล้วก็ตัวละครที่ผมสร้างตอนนี้มันเหมือนยังไม่เสถียรนะครับเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตใช่ไหมล่ะ 1.00 เดี๋ยวรอให้มันอัปเดตใหม่มันน่าจะเอาตัวสร้างของผมเข้ามาได้นะครับนะเอาละและในขนาดนี้นะครับมันก็ได้มีตัวละคร นะครับตัวละครพระเจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห มี God กับ Evil นะครับนะโอ้โหแหลมเลยนะครับนี่ โอ้โห ดูแต่ละตัวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โคตรเท่ ดูดิครับ โอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยนับธิดาฟันน้ำนมมาเนี่ยนะครับนะอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่งเอ้ยเอาดิ เอาดิตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับถือคัมภีร์ไบเบิลอันนี้ถือโอ้เล่นช้างนะครับโอ้กูไปเล่นสร้างได้สนุกแล้วทีนี้นะครับนะสร้างจะช้างจะสามารถน่าจะสร้างได้แล้วแหละอ่ะเอาละลองให้มันสู้กับฝูงช้างดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับนะไอ้พวกนี้เอาละนะครับเราจะดูความสามารถก่อนนะครับเฮ้ยดูคัมภีร์ไบเบิลมันปล่อยอะไรไม่รู้นะครับนะตุ่ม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 เฮ้ยเฮ้ยเอามันเฮ้ยอุ้ยชนชนเฮ้ยช้างชนแล้วมันก็จะหยุด เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยตุ่ม เฮ้ยเสกตัวอะไรมาวะตัวอะไรวะเนี่ยนะครับเป็นเหมือนผีเสื้อยักษ์นะครับนะแต่เป็นคนเท่านั้นแหละที่บังคับเอาเว้ยเอาเว้ยเอากองทัพเทพกูโดนช้างชนตายชิบหายแล้วนะครับนะ เอาละนะครับสงสัยพวกนี้เป็นแค่เบี้ยนักรบตัวเล็กๆนะครับสำหรับไอ้พวกคนที่ตายแต่พวกนี้น่าจะเป็นพวกแนวหน้านะครับแนวแบบว่าหัวหน้านี่โยนหอกไปนี่ นะครับนะเดี๋ยวผมค่อยเล่นแย่งอีกทีนึงอะเนาะนะครับนะ อ่ะ อึบตุ้มนะครับ ตุ้มเอาเว้ยนี่ยิงแล้วก็หยุดนะครับนะเอาดิมึงเอาดินะครับแต่ตัวแม่งโคตรเท่เลยนะครับถึงแม้ skill ยังจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับนะแต่ skill เท่ ตัวเท่ด้วยนะครับนะเนี่ยความเจ๋งนะครับ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพวกเราโอ้โหกองทัพ evil นะครับกองทัพพวกปีศาจนะฮะซึ่งโอ้โหตัวนี้แม่งเหมือนพวกจอมโจรเลยว่ะดูมันถือดาบดินะครับนะสงสัยจะเป็นแนวหน้าแนวรบนะครับในนี้ก็ตัวถือเกาะน่าจะเป็นโอ้โหแนวหน้าแนวรบเหมือนกันแล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ยมีลูกตุ้มอยู่ด้านหลังด้วยนะครับอุ้ย ตัวแต่ละตัวแม่งโคตรเท่เลยนะครับเป็นเหมือนด็อกเตอร์ประดิษฐ์อะไรสักอย่างนะครับนะส่วนไอ้นี่เป็นเหมือน นักเวทของเผ่า evil นะครับนะ มีหนวดแล้วนี่ก็คือตัวอะไรไอ้นี่ก็เหมือนนักเวทอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับนะ นี่คือตัวอะไรเฮ้ยมันเหมือนจอมมารอะไรสักอย่าง นะครับเฮ้ยโอ้โหยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับไอ้นี่เป็นเหมือนหัวหน้าแบบสายรบนะครับดูดิมีดาบอะไรไม่รู้ติดอยู่ดังมันนะครับนะมึงคิดมันเป็นบีดหรือไงวะฮะอ่ะเอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเอาละมา นั่นไงกูว่าแล้วเป็นเหมือนจอมโจรนะครับโอ้โหผมเตรียมตั้งชื่อให้มันเลยนะครับตัวนี้นะฮะแต่เดี๋ยวค่อยเล่นพวกมันแยกอีกทีหนึ่งเฮ้ยตัวนี้โอ้โหสายฟ้านะครับนะเมฆโอ้โหคึงขนองนาเอาดิสามารถสร้างฝนฟ้าคะนองได้นะครับนะเอาดินี่เอาโชว์สู้กับช้างมาดูซิมันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะโอ้ยอะไรเฮ้ย ใช่ไฟเย็นหรือเปล่าเนี่ยมึงใช่ไฟเย็นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมึงใช่ไฟเย็นที่โดนอัปเดตมาหรือเปล่าเนี่ยจาก patch 13นะครับ 0.13 นะครับนะน่าจะไม่ใช่นะครับนะอุ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิตอนนี้ผมยังเอาตัวละคร mod มาเล่นมาไม่ได้นะครับนะต้องบอกไว้ก่อน นี่ เอาดิ เฮ้อเอาดินะครับอันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าไอ้ลูกตุ้มนี่น่าจะเป็น มันปล่อยอะไรได้วะไอ้ลูกตุ้มเดี๋ยวขอลองดูดูก่อนนะครับนะ เอ้า เดี๋ยวก่อน ผมกดเล่นได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับนะอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน กดเล่นไม่ได้นะครับในระหว่างเกมเฮ้ยกดได้กด G เอาแล้วนะครับขอบคุณนะครับคนสร้างนะครับที่ทำให้กูกด เล่นหลังเกมได้นะครับปะโถนะครับกด G เล่นได้เอาว่ะไม่ต้องกด ESC เพื่อออกแล้วนะครับนะ เอาละเราจะลองให้เราเทพกับโอ้โหกับพวกปีศาจมาเจอกันนะครับดูซิจะเป็นยังไงคุณว่าใครจะชนะนะครับโอ้โหโดนแล้วโอ้โหช้างโดนฝนฟ้าคะนองฝนฟ้าคะนองฝนฟ้าคะนองนะโอ้โหเอาเว้ยนี่เอาเว้ยสายบูแรประชิดครับสู้กันนี่เอาแล้วโอ้โหแม่งนะครับ มันเปลี่ยนรูปเกมใหม่จะหมดเลยนะเนี่ยนะครับนะไม่ได้เชิงเปลี่ยนรูปเกมใหม่หรอกแต่มันมี เขาเรียกว่าอะไร skill ที่มันแตกต่างออกไปเลยอะนะครับนะมันไม่ใช่แค่แบบพวกแค่ถืออาวุธอะแต่มันแบบ มีเอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะครับอ้าวแล้วนี่ใครชนะวะเนี่ย นะครับนะ ใครชนะใครชนะวะใครชนะ เอา คือยังไง ใครชนะ แล้วประเด็นก็คือตอนนี้นะครับผมไม่สามารถเล่นตัวศัตรูได้นะเนี่ยนะครับเล่นตัวฝั่ง God กับ Evil ได้นะครับผมไม่สามารถบังคับได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันและไอ้ตัวนี้ก็คือ เอ้าทำไมมันยังไม่ตายอ่ะ เอ้า ตายแล้วนี่มันตายแล้วมึงจะฆ่ามันทำไมซ้ำเนี่ยเอ้าตีศพเล่นนะครับพวกเทพเจ้าเนี่ยมึงโรคจิตไหมเนี่ย เรามาดูส่วนการตั้งค่ายนะครับดูซิมีอะไรเปลี่ยนไปใหม่บ้างนะครับเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนอ๋อเป็นวงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สลับด้านแต่เป็นรูปแต่มีรูปโลโก้นะครับนะซึ่งแตกต่างจากเดิมนะครับส่วน map ใหม่นี่เราต้องทำยังไงที่จริงมันมี map โรคปีศาจแล้วก็โรคเทพด้วยนะครับนะ เรามาดูส่วนการสร้างตัวละครกันดูครับนะดูซิมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปใหม่บ้างนะฮะ นะครับดูซินะครับมีอาวุธใหม่โอเคอาวุธของ God ทุกอย่างเข้ามาใหม่หมดนะครับนะโอเคเราค่อยมาลงมือสร้างกันนะครับเราจะดูความเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกอย่างนะครับน่าจะโดนอัปเดตเข้ามาหมดแหละจากพวก เผ่า Evil กับเผ่า God นะครับนะ น่าจะอยู่ในนี้หมดแหละนะครับนะ ผมแค่อยากดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับนะมาดูส่วนความสูงนะครับดูซิว่ามันจะถูกสร้างมาดีหรือเปล่านะครับนะมันจะเสถียรหรือเปล่ามาดูกันนะครับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนความสูงเป็นไงนะครับนะเดินเดินเดินโอ้ยังไม่เสถียรอยู่นะครับนะถ้าเราอัพให้มันตัวใหญ่แล้วต่อมาก็ส่วนความสามารถพิเศษนะครับโอ้โห ซึ่งเล็บมาเพียบเลยนะครับนะLegacy Impulse นะครับนะโอ้โห นะครับแหลมเลยอันนี้อะไรวะเนี่ยไหนลองดูดินะครับนี่นี่นี่เอาดิโอ้โหโอ้มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยมึงไปไหนของมึงวะ เราก็ได้เห็นนะครับว่าตอนนี้การสร้างตัวละครก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็เฮ้ยด่านนี้เฮ้ยด่านอิตาลีเปลี่ยนเป็นตอนเย็นด้วยเหรอ โหแม่งเปลี่ยนโคตรเยอะแป๊บนึงนะขอดูก่อนจริงเปล่านะครับหรือว่ามึงต้มกูปึ๊บอ้าวไอสัตว์ต้มกูเฮ้ยหรือว่ามันมีปรับเช้าเย็น หรือว่ามันมีปรับเช้าเย็นท่านผู้ชม มีไหมพอเป็นไปได้ปะ เอาละครับแล้วส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนห้องรับนะครับที่อยู่ในด่านนี้นะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับมันสามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับนะจากตอนแรกมันจะไม่มีสีอะไรนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเทพเจ้าแท็บของเรานะครับนะจะทำให้เราสามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับแล้วมันจะไปปลดล็อกด่านนะครับนะเอาแล้วเว้ย ตุ๊บ เป็นไงวะ นะครับวุ้มเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เหมือนโอ้โหเหมือนเราตำนานพวกเทพนะครับนะ ที่โอ้โหดูดิ ปกปักอยู่นี่เฮ้ยแสงอะไรวะอุ้ย นะครับอุ้ยเทพเจ้าอยู่ตรงกลางนะครับนะคอยสร้างมนุษย์ดูดิมีซ้ายแล้วขวามันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเหมือนชี้นำอะไรสักอย่างนะครับนะเอาเว้ย เฮ้ยมันเหมือนให้เราเข้าไปนะครับนะ มันเหมือนให้เราเข้าไปท่านผู้ชม เฮ้ยจะเป็นยังไงนะครับนะรอติดตามข่าวหน้านะกัน <laughs> เอาแหละกูเข้าไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ยทางขา
ช่วยด้วย
เฮ้ยทางขาทางขากูจะตุยมึง
จะตุยฉันจะตุยฉันไม่ จะตุยกูจะตุยไม่
กูจะตุยมึง
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A JECT PRo นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ